บำเลิกยันนี้คือวันมหัศจรรย์มี Shining stars ส่องนำทางฝัน รอยยิ้มของเธอเปล่งประกาย โลกสดใส เพราะเธออยู่ตรงนี้ Emily พูดลอยคือรินดินสักไป สักไป ส่งรักให้เธอด้วยหัวใจ เธอคือความมองจากจักรวาลวันนี้เป็นวันแห่งปาฏิหาริย์ Go shine your light, let it glow. So love surrounds you, let it flow. The universe sings, the stars align. What you are magic, pure divine. Big happy birthday, love so bright. โอ้ละมุมดาวที่ล่องลอยไป Harmony รักใจเธอคือเพลงของ source. Dancing in joy forever. Your happy birthday, rise so high. Source is with you in endless sky. รู้ภายในเล่มดินสบายนำทาง Set dreams unfold where you belong. สายลมพัดเบาในยามเช้าเผาเสียงรักล่องลอยไกลๆลำน้อยรานลักแสงตะวัน เหมือนเธอที่งดงามเสมอมาที่อย่างเดียวคือปาฏิหาริย์จากตะวันโลกแก้วตะวันเส้นทางนี้จะจนมาเพื่อเธอให้เปล่งประกายอย่างที่เธอเป็น Trust in love, trust in life. When ready source is here, shining bright. โปรไฟลิมบนโซไปเคียงข้าง Together we rise, heart so strong. But happy birthday, love so bright. เธอเป็นหนึ่งดาวที่ล่องลอยไป เราไม่มีหัวใจเธอคือเพลงของ source And dancing in joy forevermore. And happy forever light Has seen the joy bright. Your limitless treasure. But happy birthday, love so bright. ดวงดาวที่ล่องลอยไป เราไม่มีหัวใจเธอคือเพลงของ soul And dancing in joy forevermore. Loving source with you in the sky. ผู้ฟังได้เล่นดินสบาย and set dreams unfold where you belong.
Inspire ส่องสามทับเธอ From the source is glowing now forever. Ploypilin Inspire เสมอ Keep shining bright, your limitless treasure.
เย้ ฮัลโหลอันนี้ฝากของแพงเนาะจำไว้ว่าบวกก่อน บวกก่อนใครก็อยากได้ตัว นี่แปลว่าอะไรเนาะหลายคนเนี่ยเขาเรียกว่ารอให้ต้องมีสิ่งนี้สิ่งนั้นเข้ามาก่อน ต้องมีคนมาช่วยเหลือฉันก่อน ฉันไม่มี skill ฉันมีตู้ใดๆก็ตาม แต่คุณรู้ไหมอันนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าสิ่งดีงามจะเข้าหาเพราะอะไรคุณไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเพิ่มพูนก่อนนั่นเองเนาะจำไว้ว่าบวกก่อนคุณไม่ต้องรอใครแปลว่าคุณเนี่ยจะสามารถเติมเต็มในพื้นที่นั้นเพิ่มพูนในพื้นที่นั้นได้เนาะแล้วใครก็อยากได้ตัวโอเคไหมเออไม่ต้องรอให้พร้อมเนาะแต่ที่สำคัญก็คือคุณทำเองด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองเออตั้งใจด้วยตัวเองแล้วก็เพิ่มทักษะให้กับตัวเองเอาง่ายๆก็คือลงทุนในตัวเองนี่แหละเนาะเวลาคุณทำสิ่งนี้เนี่ยใครก็อยากได้ตัวเห็นไหมขนาดคุณครูเนี่ยทำแอปพลิเคชันมือถือถามว่าจบโปรแกรมมาเหรอไม่เกี่ยวเลยเห็นไหมล่ะเราอยากทำอะไรอยากเพิ่มพูนอะไรเราทำก่อนเลยแล้วทำให้ก่อนด้วยนี่ข้อนี้โคตรแพงทำให้ไปก่อนด้วยเพราะอะไรนี่แหละมันทำให้เรานอกจากจะเก่งแล้วใครได้
ตัวเรา
เรา ไงวันนี้
เพราะว่าคุณครูมาจากพื้นที่ล้นไง
ใช่คือเรา
คุณครูล้นจุนมาจนล้นเลยอ่ะ
อืมที่สำคัญก็คือนั่นแหละนะหลายๆคนก็คือรอให้มีคนมาป้อนโอกาสก่อนสิใช่ไหมล่ะ
ใช
เออนะ
่
ก็เป็นกันเช่นนี้เนาะแต่ว่าที่สำคัญชาวอินเตอร์ไปก็ไม่ใช่อะไรที่ต้องรอเนาะเออแต่เป็นอะไรที่ต้องเพิ่มทุรุ
รู้
นี่วันนี้เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่สวยมากเลยเนาะ
สามารถเซอร์ไพรส์เนาะ
ลูกชอบมากอะ ฝรั่งยังต้องอึ้งนะเนี่ยเนาะ
อึ้งอึ้งไม่มี
เออ คุณครูไปเที่ยวต่างประเทศมาก็
ยังไม่มีเก็บขนาดนี้เลยบ้าง
เออนี่อันนี้แบบ detail มากเลยอะ
เอลจริง
ว้าวแล้วเขาจัดแบบห้องสวยมากดูดูม่านดูอะไรอยู่ลูกอืมเนี่ยพามาดูของสวยๆงามๆนี่ดูกันไม่ทันเลยอะ
Amazing มาก
เออนี่ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์เห็นเปล่าแต่
นี่ลงไปแล้ว
ดูดิโอ้โห
ว้า
อย่างปัง
ว ดูดิ
เนาะดินแดนวันเดอร์แลนด์ชัดๆเลยใช่ไหมลูก
ใช
อื
่
มนี่ดูผนังคุณครูยังฟินได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
วอลสวยไหม
ช็อกโกแลต อุ้ยไอ้
สวยอ่ะ
เออดูดิเนาะ
นั่งดูนั่งเล่นได้ทั้งวัน
เพลินอ่ะ
อืม
มีแผนที่อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรขนนก
อุ้ย
อืม
The One Shoes อ
โอ้โหื
ม
อืม
Magic Wand
เออ เออนี่ไงเห็นไหมไม้ไม้จะเลือกเจ้าของใช่ไหมล่ะ
โอ้ เฮ้ยเหรียญนี้ลูกก็มีนะมาจากไหนวะ
ไหน เหรียญซอสเหรอ
เออเหรียญซอสแต่ที่ลูกเคยบอกอ่ะเนี่ยมันเป็นเอสน่ะ
ไหนดูสิ เออว่าจริง
เหมือนลูกเลยเอามาจากไหนวะ ลืมไปแล้วเอามาจากไหนไม่รู้
ขุมทัพทองคำ
แล้วมันเป็นแบบซอสเลยนะ
อุ๊ยเออแล้วก็จะเสริมข้อนี้เนี่ยเห็นไหมล่ะหลายคนคือ ไหน อย่างที่บอกคุณครูไม่รู้พูดตั้งกี่ไลฟ์เนาะหลายคนใช้เงินไม่เป็นอะแทนที่คุณจะได้ใช้เงินในสิ่งที่ ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองอะลูกไงเพราะอะไร เงินไม่ได้ช่วยแก้ระดับพลังงานนึกออกไหมนี่แหละเป็นเหตุผลที่ใครดีลกับเรื่องพลังงานได้คนนั้นก็เหมือนกับ มียิ่งกว่ามีเงินล้นฟ้าเข้าใจเปล่า
อืม จริง
เออแถมมีสุขภาพที่ดีงามแล้วก็เบิกบานด้วยเนาะ
ทุกอย่างเฟื่องฟูหมดเลยทุกเรื่อง
หลายคนไม่เข้าใจข้อนี้ไง
ไม่ได้ว่าเป็นเคลียร์ที่เรื่องเงินอย่างเดียว
เออหลายคนบอกว่าเรื่องนี้แบบ
ไม่ใช่จัดการเงินไม่ใช่จัดงานเงิน
เห็นไหม ลูกเห็นไหมอ่าขนาดเพื่อนคุณครูเลยก็ตามที่สอนให้เพื่อนมีความสุขหรอ แล้วตัวเองเป็นได้เปล่า
เออเข้าใจ
เออนึกออกแบบเออ
เข้าใจ
มันก็เขาเรียกว่าต้องสังเกตชีวิตตัวเองอะนึกออกไหมอืม
ใช่ใช่ใช่ต้องสังเกต
จำเป็นต้องเรียนด้วยเหรอเอาดูชีวิต
ใช่ ใช่มันไม่น่าถามตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
ดูชีวิตนี่ เออน่าเอ็นดู
คือถามเออแต่ว่า นั่นแหละแต่ว่าถามออกมาก็ดีเหมือนกันจะได้แบบว่าแล้วอยู่ในหมวดพื้นที่เปิดรับอะเนาะอัปเกรดไงอัปเกรด
เพราะโอ้โห ก็ต้องบอกว่าระดับพื้นที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็น Data ได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะเออ่ทุกคนก็ต้องมาเหมือนกับลงลึกศึกษาจริงๆอะนะ
ใช ใช่ อืม
ยังไงดูยังไงสวยไหม
ต้องต้องเปิดต้องเปิดใจกว้างๆมาก
อืมเนี่ยโหขนยักษ์เลยนะเนี่ย
ๆอืม
สวยไหมพี่เขาคงไปโอแลนโดมาหรือเปล่าอังกฤษเหรอ ที่อังกฤษมีเหรอ
ยูนิเวอร์แซล
อืมควีนนะ
ใช่นี่ก็ยูนิเวอร์แซล
แต่งสวยอ่ะ
ญี่ปุ่นก็มี
อืม
คอลเลกชัน สวยมาก
ดูไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ได้ปิดไฟ
สวยมากนี่
อืม
Magic Begin
ไหน ว้า
ว้าว แต่ว่าถ้าจูนซอสก็คือ
ว
magic เป็นเรื่องปกติ
ใช่ โอ้ นี่ดูดู โอ้โหเขาต้องเหมาเขาต้องแบบ อะไรนะเขาบอกว่าที่นี่เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำ
แฮร์รี่พอตเตอร์เขาจะมา
แฮร์รี่พอตเตอร์ใช
ดีลด้วยเลยนะเนี่ยเนาะ
่
อืมก็ควรต้องเป็นอย่างนั้นแหละดูพี่เขา
ใช่
เอฟ ซี มากๆอะ
โอ้
ปิดไฟเลยไหม
ค่ะ
เออนี่ให้ดูแต่งบ้านสวยๆอะไรนะเขียนว่าอะไรนะ
สวยจริง
Life is like a box
ออฟช็อกโกแลต
of chocolate
นี่ไง you never know what you gonna get
What you are gonna get อืมเออใครจะไปรู้นะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ
ใช่ ใช่แต่ว่าพอ
อืมแต่ถ้าเราจูนซอสก็เหมือนจะรู้ไปหมด
พอ แต่ถ้าจูนซอสมันเหมือนเราตั้งใจไงเราได้แบบตั้งใจไงเราฟินไง
อืม อืม
อืม
แล้วนี่อะไร โอ้โห
นี่ นี่หายากนะนี่
สวยเวอร์
มาจาก
ไหนดูดิ
นี่ไงเยนมาจากญี่ปุ่น
อ๋อ ไปซื้อที่ญี่ปุ่นมา Universal ญี่ปุ่น
ใช่เนี่ย Universal Studio ใช่ใช่สี่
ไม่รู้อ่ะ
สี่พันหกร้อยเยน
กี่บาทอ่ะ
ก็คูณไปไม่รู้ rate เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
สองหมื่นเหรอ ยังไงดูฟินป่ะ
ฟิน
นี่แค่ชั้นแรกเขาเนาะ เฮ้ย ชั้นบนสุดนะ
ใช่ ชั้นบนชั้นบนมีเยอะมากเลยบันด้านมากมาก
เออ มีลิฟต์ส่วนตัวด้วยอ่ะ อือหือ พามาเที่ยวพามาเที่ยว
จริงไม่แพงไม่แพงนะอันเนี้ย
ไปแล้วเข้าลิฟต์นะ เออ กี่บาท
พันกว่าบาท
จริงเหรอ
ปัจจุบันนะแต่ว่าตอนยุคนู้นยุคนู้นน่าจะสูงกว่านี้เพราะว่าค่าเงินเยนมันสูง
แล้วเขามีปากเขามีปากของเขาด้วยนะ แล้วก็มีตาของเขาด้วยนะ รู้ยัง นี่ตากับปาก
อืมแล้วก็นึกถึงตอนที่แบบตึ้ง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 
น้องมีชีวิต ไอ้น้องหมานี่เหมือนคนละเรื่องนะ
อืม
ก็ใดไม่ก็พวก
หมูปีอ่ะ
เออ แต่ในแฮร์อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวนะ
อืมอันนี้น้องบินไปหรือเปล่า
ก็ใดไม่เข้าพวก
นี่
ไหน
โย
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
อย่างอลัง
นี่จะพาไปดูลิฟต์
ปิดไฟเพื่อน
ลิฟต์ส่วนตัวปิดเลยปิด
ปิดอย่าง
ไม่รู้อ่ะ
นี้
ทิ้งดิง ข้างล่างก็สวยอีก ลูกพร้อมยัง พาไปเที่ยว พาไปเที่ยว นี่ลิฟต์ส่วนตัวฮะ
นี่อย่างเท่
เออ
ก็ต้องปิดไฟเลย
มีดีจ้ะ มาแล้วลิฟต์จะมาแล้ว
ตอนเรามา เขาปิด
สวยเนาะ
ไฟไว้นะ
นี่มาแล้วครับ
อุ้ยเนี่ยอย่างกับอยู่ลอนดอน
ว้า ว ลิฟต์ชึม
ว้าวว้าวว้าวแล้วดูลิฟต์ดิ
ทะดาน
ลิฟต์แบบ
มีอะไรเนี่ย
อังกฤษอังกฤษ
อาโนนิด้วย ชั้นอะไรลูกสอง
ชั้นสอง
ไป อุ้ยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะ
เหมือนอยู่เออ อยู่ลอนดอน
เออเหมือนเหมือนว่าเหมือนคุณครูไปเข้าเข้านิทรรศการอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหม
feel แบบ เป็นแฟลตเขาอะ เหมือนแฟลตเหมือนแฟลตเหมือนแบบ เหมือนอพาร์ตเมนต์
อืมอ้าวทำไม เป็นอพาร์ตเมนต์ล่ะ
อพาร์ตเมนต์ที่ฝรั่งเป็นอีกเป็นไม่ได้ว่าเหมือนอพาร์ตเมนต์
นี่ให้ดูโอ้โห
นี่
อาใจ สวยไหมอืม
อันนี้สวย
เออสวย ร้านสวยมากดู ดูดิ เฮีย
ละเอียดละออ
เออ ควินน่ะก็เลยอยากให้เด็กๆเห็นด้วย
อืม
พามาเที่ยว
วิลุงเต็มเลยอะ
ดูฝั่งนู้นไหมนี่ดูกระจกอือ
โอ้ ย
จัดเต็ม เห็นไหม นี่คุณครูชอบโคมไฟตรงนี้มากเลย
อุ้ยคุณเห็นอันนี้ยัง
ไหน
เนี่ย
ฮะ
นี่
เออสวยอ่ะโอ้โห
อุ้ยนี่โอ้ โห
ควินอ่ะ
อุ้ย
ควินอ่ะอืมดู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 โอ้โห
อุ้ย ดูดิ
เออโหเขาไอ้นี่นะฉาบได้สวยนี่นี่คุณครูชอบอันนี้มาก
นี่อันนี้ก็
นี่มันสวยมากเลยอ่ะ ไหนดู
นี่โห
แท น
อลังการ
วิหัวใจ ว้าวอุ้ยนางฟ้า อุ้ยเด็กๆเดี๋ยวรอติดตามชมเลยใคร
ไม่ เออ
ใคร
สิ่งที่ใครออกมา
เดี๋ยวบอกเด็กๆก่อน ฮัลโหล เด็กๆใคร จะเข้า
โรงเรียนเอ้ย
อะไรนะ
ซอสเลิฟซิง
ซอสเลิฟซิงนะหรือว่าโลกดนตรีซอสนะให้เข้าให้เข้ากลุ่มฟรีนะลูกนะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่าเข้ากลุ่ม โรงเรียนซอสนะสวรรค์แน่นอนเลยเด็กๆเอ้ยแบบฟินเนาะ
เป็น
ได้ดู เอ็ม วี หรือยัง
น่ารักมาก
เออโคตรน่ารักเลยลูกเอ้ยนางฟ้าเพียบ
แอบเห็นแล้วน่ารักมาก
นี่ แต่แดนใบให้ก่อนใบให้ก่อนแล้วดีดให้ฟังแล้วอย่างดีดอ่ะ
ๆเพลงแบบ ขำมากอะ
เออ
เพลงแบบ
อุ้ยทำไมโคมไฟสวยมากเลยอะ
อยากให้การบ้านด้วยให้การบ้านนะ
โคมไฟคือแบบดีอ่ะอืมยุคไหนเนี่ย
น้อง โอ้ย
นี่ดูมุมนี้ดิอืม
คลาสสิกคลาสสิก อืมนี่มันดอกกุหลาบแดง
สวยเนาะ
โอ้นี่นะอุ้ยหัวใจ
ไหนเออ อุ้ยเมื่อวานเออหัวใจเมื่อวานที่เราเจนภาพกันนะลูก
เออ
หัวใจที่เราเจนภาพอะตลก
เออ
นี่เด้อพามาดู
ละเอียดอะงานละเอียดอะ
เออพามาดูห้องสวยๆ พามาเที่ยวนี่ยะ ว้าว
น่ารักเพลินอะเหมือนพิพิธภัณฑ์
อืม โคตรเพลิน
อืม
ชดา
เหมือนเป็นแบบเป็น เป็นแบบคฤหาสน์พิพิธภัณฑ์
เออสวยอ่ะ
อืม
เที่ยวสนุก อุ้ยดูโคมไฟดิ
มียิ่งกว่าต่างประเทศนะ
เออใช่
เขาจัดเต็ม บางทีต่างประเทศยังไม่อบันดันเท่าเลยนะ
โคมไฟที่นี่ยุโรปอ่ะที่กูไป ที่มันเป็นหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะเออ
เออ ว้า ว อืม
ที่เก่าแก่สิไม่ใช่ใหญ่เก่าแก่ที่สุดในโลก
โอ้ยน่ารัก
ถ้าเด็กๆได้ดูก็ตามไปดูไลฟ์ก่อนๆกันเอาเองนะลูกนะ
ดูโทรศัพท์น่ารักอ่ะ
ฟี่ เออ ยุคไหนเนาะ
โอ้น่ารักอ่ะ
อืมโอ้ใครเห็นอะไรบ้าง
ดูไม่ทันเลย
สวยอะ เนี่ยดูข้างล่างก็คืออย่างว้าวเลยเด็กๆพร้อมยัง
อื้อหือ
เนาะ โคตรว้าวเลยอะ
ว้าวว้าวจริง
เอภาพชัดเสียงชัดไหมล่ะ ชาดานี่อะไรอะ ฮัลโหล
งานค่ะชัดค่ะ
มีห้องกาแล็กซี่ด้วยนะ นี้ก็มีดอกไม้เพียบเลย อุ้ยสวยอะ ว้าว
สวยมา
เออน่ารักอะยุโรปยุโรป
ก ดินแดนวันเดอร์แลนด์มากๆอืมมีหลายธีม
ต่างประเทศมาก อืม
วิสกายรู้
นี่โอ้โหแค่บันไดก็อลังการแล้ว
เขาก็จะชอบอิตาลี
ดู อันนี้เหมือนอยู่อีกโซนเลยเนาะ
อีกโลกนี้ sky มีบนท้องฟ้า
เออ นี่ จักรวาล
อูฐยังอยู่ในจักรวาล
เออ แล้วนี่จะให้ดู โอ้โหโคตรว้าวตรงเนี้ย
โอ้โหอลัง ตรงนี้อย่างว้าวอ่ะ
เด็กๆ อืมดูดีน่ารักป่ะ
นึกว่างานแต่งยิ่งกว่างานแต่ง
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
มีหลายมิติเนอะเนาะ
อืม ชอบอ่ะ ไปเราไปดูข้างล่างไหมลูก มีอะไรอยากจะฝากไหมลูก
อืม
กวนลูกค้าแต่เราอ่ะ
ฟินค่ะลูกค้าฟินสนุกมากแล้วก็เวิร์กช็อปกับชีวิตแบบฟินมาก
มีแต่เราเนาะที่พูดว่าโชคดีเสมอเลยที่เราได้รู้อะไรแบบนี้เนาะ
ฟินโชคดี ใช่โชคดีสนุกกับชีวิตมากๆแล้วก็
โคตรจะฟิน
fulfill เกินจะ fill เกินจะ fulfill อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเบาเสียงข้างล่าง เนาะ
นี่ไม่ให้ดูเป็นโถงคุณ
ดูแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้ถ่ายแล้ว
พยายามยก เฮ้ย ดิสนีย์แลนด์เหรอ
Ship of Ship of Dream
เฮ้ยคุณครู ดูดูดู ดิสนีย์แลนด์มาอ่านนี่ดิสนีย์แลนด์เขาบอกว่าดิสนีย์แลนด์ is your land
อ่า
ว้าว โอ้ ขอบคุณที่เจอ
ไหน ถ่ายเลยครับสบาย
ค่ะขอบคุณอุ้ย
Yeah.
ครับ
Joy Inspiration
Joy and inspiration. ว้าว
Over the world Walt Disney โอ้ยของคุณวอล
อุ้ย that it
ของคุณวอล
นี่ that it will be a sauce
That is will be a sauce อุ้ยขนลุก
นี่อะไรอ่ะ sauce
อุ้ยอันนี้ของไอ้นี่เป็นป้ายของคุณวอล
อ่า Create America
คุณวอล หนึ่งเก้าห้าห้า
อ่า Deal the Dream
Ideal Ideal
อืม
Dreams แล้วก็ Disney Dedicate
Promise of the Future ว้าวเฮ้ยชอบอันนี้เห็นไหม That it will be a source
And here you saver คุณครู You saver
Merry Christmas
Happy Place เหรอ Welcome to
ไป
ว้าว
Maker of Fine
ชอบเลยอ่ะโอเค
ดูไม่ทันเลย
อุ้ยภาพอย่างสวยอันนี้ภาพวาดสวยมาก
อืม เหงื่อแตกแล้ว
สวยมาก
ดูไหนก่อนดี
โอ้ยดูไม่ทันเลย
ทำไมมันโนนโนน
เออโหมี โชว์เป็น
River of America ดูสนุกมากเลย Happy เลย Happy Winter
ชอบ
ว้าว
ไลออนคอฟฟี่ก็มา Garbage อาจุคน
นี่จะให้ดูฝั่งนี้อยากให้เห็นฝั่งนี้
ไม่เอานะ
เออน่ารักเลยโอ้ยดีจังเย็นตรงเนี้ย
เย็นแล้วตรงนี้
โอ้ยโคตรน่ารักเลยเนี่ย
น่ารักมาก
เด็กๆดูดิ
เขาบอกว่าท่านคริสต์มาสก็คือไม่ใช่ต้นนี้นะ
ตกแต่งเก่งมาก หรอมีอลังการกว่านี้อีกเหรอ
ก็คือเปลี่ยนเขาเป็นร้านอ่ะเขาแบบ
ปังเวอร์
เขา enjoy มาก
น้องเมียวเหมือนในนี่เลยเนาะเนรมิตดินแดนวันเดอร์แลนด์
ๆนี่อันนี้ก็น้องแมว
น่ารักอ่ะลูกไหน
อืมหมูปีอ่ะแต่งชุดหล่อน่ารักอ่ะ
อืม น่ารักอ่ะเออดูดิโอ้สวรรค์เปล่า
ที่มัน เออ
ซูมก็ซูม
สวยอ่ะ
<laughs> ทำไมมันซูมได้เยอะขนาดนี้
โอ้โห
เห็นไม่ถึงไส้สวย ดูอือหือโคตรสวยเลย ร้านสวยอะจัดร้านสวยสวย ไป
ดูร้านเด็ก
เฮ้ยอะไร
วันที่
ว้าว
ก็สวย
อืม สวยทุก detail สวยมากเลยอ่ะ อืม
นี่ก็เค้ก
อ๋อนี่เหรอ mailbox เหรอที่ว่าเดียวบอก
ใช่ mailbox
สวยอ่ะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
มากระลองอย่างน่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักอ่ะ
จัดสวยอ่ะ
เรียบ
เขาเป็น interior เหรอหรืออะไรเนี่ย หึ ซุ้มดอกกุหลาบ โอ้ นี่เหมือนอยู่ฝรั่งเลย
อืมใช่
อยู่ต่างประเทศเลยก็มีลิฟต์อยู่ตรงนี้
อืม
เหมือนที่คุณครูเคยไปพักที่นี่เลยอะ
อืม
เนเธอร์แลนด์
เรียบ อุ้ยดิสนีย์เต็มเลยอ่ะ
เอ้า การ์ตูนเพียบเลย
อุ้ยมีอวตารด้วยนะ
อืม ไปดูเค้ก อุ้ย
ไม่ใช่
อันนี้น่ารักอ่ะ อุ้ย โอ้ยสวยอ่ะอุ้ยอันนี้สวยอ่ะ ช็อกโกแลตสอดไส้ สวยอะอันนี้น่ากินอ่ะแดงๆเนี่ย
อะไรน่ารักเนาะ
อืม
สตรอเบอรี่ก็มี
โต๊ะก็แบบอย่างสวยเลย
สวยมาก
อืม ร้านสวยอ่ะ ห้องน้ำ ไหนมีห้องน้ำด้วยเหรอ ตรงไหน
ห้องน้ำ ห้องน้ำใช่ไหม นี่ไง
โชว์สิสิ
ให้ดูคำ What is that in
ว้าว เออ It's done well
Very good
เออน่ารักอะ
อะไรเนี่ย
อะไรมาให้ดูช่วงเลยเนี่ย
ให้ดูห้องน้ำ
ถ่ายไหม สวยอะดูชอบไหมเด็กๆดู โคตรว้าว อืมนี่สวยสะใจเวอร์ ดีด้วย ถ่ายไหม ไม่ไปแล้ว เป็นไงนางฟ้า ฮัลโหล เป็นไงเด็กๆชอบไหม เออ นางฟ้าพาอมภูมาเที่ยวเนี่ยที่สวยสวย
อีกอันนึง
อะไร เอาอีกแล้ว
วันนี้พี
โอ้ย ไอ้อย่าง
ระหว่างฉี่แล้วก็เจอคำโคตรซอฟที่โคตรแพง
นี่ ข้างบนน่ะสวย อุ้ยสวยอ่ะ
พอเพียง
อืม เขียนว่า อุ้ย
ขนลุกไหม
ปิดประตูเลย
อ้าวปิดประตู ด้วยเหรอ
You never appreciate what you have till it's gone อุ้ยแพง
เออ
คุณอะไรลูก ไม่เคย appreciate จนเมื่อมันจะไปนั่นแหละอืมแพง
โอ้ยขนลุก
ไม่ต้องรอให้ไปก่อนเนาะ
ไปโรงเรียนซอสจ้า
เออ มาถ่ายเลยในห้องน้ำนะลูกนะ โอเค วันนี้ก็มาด้วยดักนะคะก็ดักทุกคนเลย ให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนานลูกนะ อ้าวมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมอ่ะ
อ้าวอยู่ในห้องน้ำ
อ้าว
แพงแพงมากเพราะว่าโอ้โหเมื่อกี้ขนลุกเลย
นี่ไงแค่ประโยคนี้ก็แพงแล้ว
ประโยคนี้คือแบบแพงที่สุดแล้ว confirm ที่เราอยู่ในโรงเรียนซอสกันจนถึงเลเวลสิบเอ็ด แพงมากเออคือแบบทุกอย่างเลย
กว่าจะรู้อะไรเดียงสาจริงๆ
ใช่แต่คือแบบคีย์คืออืม
คุณรู้ไหมว่าฝึก ฝึกที่คุณครูให้ทำในเวิร์กช็อปในโรงเรียนซอสเนี่ยเป็นบุญมหาศาลในชีวิตเลยนะ
ใช่
เป็นประโยชน์มหาศาลต่อชีวิตเลยนะ
เออ
เพราะคุณใช้ได้ทั้งชีวิตเลยแล้วเรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีทุกอย่าง แต่ขาดเรื่องนี้จบเลย
ใช่
ใช่ไหมอุ้ยสวยอ่ะ
จริง เนี่ยสิ่ง
ดูข้างบนดิ
สิ่งนี้คือสิ่งที่อิ่มจริงๆเออเนี่ยอันเนี้ยคือแก่นจริงๆ
อืม อืม
ที่เราต้องการความรู้สึกนี้
อืมโอ้
เออ
นี่ด้วย
โอ้จักรวาลมาก
โอ้โห
โอ้ยสวยดาว
เออมีดาวแบบนี้ อุ้ยดาวเลยจริง
อุ้ย ละเอียดละออมากโอ้โห
ๆ สวยอะ
สวยมากเฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ
อืม เป็นไงเห็นไหมอย่ารออย่ารอให้ไวๆก่อนถึงเหมือนกันปัญญาก็เหมือนกันเนาะ
จริงนะ จริง จริง
อย่ารอให้มันจบก่อน
แล้วลูก เข้าใจที่
อย่ารอให้ไปเจอเองก่อนนะ
ใช่ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมต้องเรียนทำไมต้องรู้
เออถึงบอกว่าอย่าเลินเล่อ
อย่าเลยเลิก
ดูไหมคน
คุณครูพูดไว้หมดแล้วเออ
มีตังค์แต่ใช้ตังค์เออ ใช้ตังค์ไม่เป็นเรื่องอะนึกออกปะแทนที่คุณจะได้อัปเกรดจิตวิญญาณของตัวเองก่อนเรื่องนี้เนี่ยได้ทุกอย่างในชีวิตเลยนะ
ใช่ ใช่ จริงจริงแพงมาก คุณครูพูดไว้หมดแล้วบอกไว้หมดแล้วแล้วก็แบบว่าทำไมถึงต้องไปฟังเองทำไมถึงต้องไปจ่ายตังค์ให้ให้ตัวเองได้รู้ปัญญาเพราะว่าอันเนี้ยคือลัดสุดแล้วแล้วก็เพียวที่สุดแล้วแบบกระจ่างเลยพอกระจ่างแล้วเราก็เหมือนมีคู่มือใช้ชีวิตตัวเองแล้วอะแล้วเราจะแบบ
อืม อืม
คือเราจะไม่เดินทางเก่าแล้วที่ไม่ฟินอย่างเงี้ยเออมันจะเหมือนแบบตัวตนเก่า
อืม แลกไปก็ไม่คุ้ม
ตัวตนเก่าที่ไม่ได้เป็นตัวเองอะก็คือเรา เรา เราเกิดใหม่
อืม
เราซีโรราบเลย
ไม่ต้องห่วงนะ contrast มาอยู่แล้วบอกไว้เลย
ใช่มาอยู่แล้วมัน
ไม่มีใคร หนี contrast ได้
ใช่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องหนีด้วย
นะ contrast ก็คือ contrast คือความขัดใจสิ่งที่เราไม่ชอบ
ใช่ไม่ต้อง
อุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยเห็นไหมล่ะ การยกระดับจิตนี่คือ number one
เนี่ยคำนี้แพงมากยกระดับจิตเพราะว่าบางทีถ้ารู้ว่ามันมาอัปเกรดเราหรือว่าให้เราไปที่
อืม
solution แต่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายเราแค่ยกระดับมันแค่ลื่นไหลไปกับ contrast นั้นอ่ะให้มันให้มันเป็นอ่ะคือใช้ชีวิตให้เป็นอ่ะ
อืม อืมอืม
เออเป็นในเวอร์ชันที่แบบซอสเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะเราลื่นไหลไปไม่ต้องไปติดขัดอะไรกับมันหรือว่ารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเป็นแรงต้านเราอย่างเงี้ยเออคือใน way ซอสหนทางซอสไม่มีแบบนั้นเลย
อืม
ไม่มีการตีความแบบนั้นเลยคือแบบมัน flow มากฟินมากแล้วก็อิสระเบาสบาย
อืม
มีคู่มือในชีวิตนี่คือที่สุดแล้ว
อืม
อืมต้องขอบคุณปัญญาที่คุณครูแบบ พร่ำสอนจริงๆนะ
พร่ำสอน
เออพร่ำสอนมาตั้งแต่ยุคดึกดำดื่นมากๆเพราะว่าแบบมันทำให้เราแบบ
อืม
เป็นเราที่แบบ best version ในแบบซอสอะที่จูนซอสอะเออแล้วก็เป็นตัวเองที่ที่แท้จริงสวยงามสว่างกระจ่างกันแล้วตอนนี้
อืม จะได้มีหน้าอิ่มบุญ
ใช่อิ่มบุญ
หน้าอิ่มบุญ
อิ่มบุญจริงๆหน้าเด็กอิ่มบุญแล้วก็โฟฟินชีวิตดีมากแบบ ยุคยุคนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
เออรับรู้กันด้วยด้วยด้วยพลังงาน energy จริงๆนะคุณครูเนาะมันไพศาลมากอืม
อืม ก็เรียนรู้ผ่านประสบการณ์กันเองแล้วกันนะลูกนะก็เราก็มีแต่บอก
ใช่ มีคู่มือนะเอาคู่มือไปทำกันเนาะด้วยตัวเองทุกคนก็เก่งฉลาดอัจฉริยะ
เออ อืม โอเครักตู้ไปแล้วนะ
ได้ รักรักรัก
บ๊ายบายวันนี้ขอบคุณพามาเที่ยวลูกนะ
นี่ครูพามาเที่ยวน่ารักที่สุดเลย
บ๊ายบาย